จะยากกว่า
ครับประเภทประเภททีมฟอยหญิง ตอนนี้สายสุนีนะครับอยู่ด้านขวาจะทำการมือปิด ห้าแต้มสุดท้ายเกมสี่สิบห้าแต้มนะครับตอนนี้เรานำไปอยู่สี่สิบต่อสามสิบเจ็ด ประเภททีมฟอยหญิงนะครับ
Давай, давай, Наталка, сама, сама.
ไทยกับยูเครน เย้
Давай, давай, Наталка.
สี่สองนะครับ เย้สี่สามแล้วครับ
Давай, давай, Наталка, думай, думай. Молодец!
เย้สี่สี่ครับอีกแต้มเดียวครับ
แต้มเดียวแต้มเดียวแต้มเดียว
เย้
ยังยัง
Молодец!
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ครับสี่ห้าแล้วครับ สู้ๆ